เอาคุกเข้าลงเลยเนาะ
ได้ครับพี่เอาเลยครับ
เอาเส้นเลย
นี่คือข้าไปที่ศาลเมื่อกี้
ครับ
พอบอกว่าพอบอกความจริงมาแล้วยอมรับว่าแกทำจริง
ครับ
นั่นก็เพราะว่า แกยอมติดอยู่แล้ว
ยอมติดร่าง
ใช่เพราะว่าพอทำจริงอ่ะนั่นก็น้องก็ยอมเปิดความจริงมาแล้วว่าหลวงทำกับผอ
พอทำจริงนี่คือทำมันเพื่อใช้ไม้ตีเหรอ
ทำว่า เมื่อพอบอกว่าแกนอนเสียชีวิตในบ้าน
อ่า
เรื่องน้องแกรอน้องมาจะเล่นเกม
อ่า
เพื่อ จะช่วยกันไปคุ้นนุ่มฟัง
ครับ
พออีกอย่างนึงแกไม่มีตังค์ทำบุญ
อืม
ใช่ในตอนนั้นน่ะน้องกำลังท้องอยู่
อืม
ว่าลูกค้าต้องใช้เงินเยอะไม่อยากรบกวนลูก
อืม อืม
นั่นแหละนั่นก็แกก็ทำทุกอย่างเผื่อว่าจะไม่ให้ลูกลำบากใจทุกคน
ครับ
นั่นก็อีกอย่างอะพอเป็นคนเดียวว่าบอกเก็บกดเพราะว่า พี่น้องชาวบ้านนะถ้าคุณเดียวกันคือญาติพี่น้องอะเขาจะไม่รับพอจนคนเดียว
อ๋อ
คนอื่นจะรวยหมด เรื่องพอผมด้อยมาตั้งแต่เล็กจนโต
อืม อืมอืมอืม
ไปบ้านเกิดเขาก็บอกว่าเนี่ยขี้หลักมั่งจนมั่งได้ประมาณนั้นแกก็เลยคนเก็บกด ไม่คอยปรึกษาใครถ้าไม่สนิทจริงๆนั่นแหละนั่นก็น้องกันยอมรับว่าคนคาบแหมมันหลงลุ่มกัน
อ๋อ อืมอืม อืม
ไม่ใช่ว่าพอคู่ค่าได้แต่ว่ามันกลัวว่าจะทุกติดกับพอไปกัน
โอ้ หัวติดร่างไปกันนะ
นั่นแหละ นั่นก็นี่คือเคนจากป๋าไปแล้วว่าน้องคนช่วยห้ามแหมหลงลุ่มเอง พอไม่ได้มากอดคอว่ามึงอย่าบอกใครนะกูจะฆ่าไม่ใช่นั่นคือเรื่องเท็จพอน้องคนที่ว่าที่ฆ่าอีกอย่างน้องก็บัตรประชาชนไม่มี
อืม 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 โอ้พอเลยถึงไม่มีอ่ะ
นะเพราะว่าแม่ก็พอไม่ได้แจ้งเกิด
อืม
แกเขานั่นเร็ว กลัวว่าตำรวจจะจับเพราะว่าคนนู้นคนนี้บอกอายุเข็มนี้ห้ามไปแจ้งเกิดแล้วนะเดี๋ยวตำรวจจับพอแล้วไม่มีความผิดชอบกับลูก
อืม
นั่นแหละหลังจากนั้นแกก็เก็บกดมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบเจอกับแม่พนี กลัวว่าเดี๋ยวลูกจะแจ้งจับให้แบบนั้นแล้วว่าเดี๋ยวห้าวไม่เข้าใจว่าแม่ไม่เชื่อแม่จะตายเองนะแบบนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้แม่พอนางหลาวเรื่องน้องอ่ะ พอรอน้องจนว่าน้องกลับมาจะเล่นเกมนั่งเห็นแม่ ก็เลยไปเอาผ้าห่มมา
อืม
นั่นก็ไปเอาจอบมาให้หมอพุทธ
อืม
นั่งน้องบอกว่า แม่ไปดีหน้าเก็บดอกไม้มา3 ดอก
อืม
นั่งบอกคืนนั้นไม่รู้นึกคือมันก็ยอมรับความจริงหมดทุกอย่าง
อืม
เพราะว่านี่ก็บอกว่าสงสารพอไหมแต่พอแรงงั้นน้ำตาพลัด นั่นก็ชาวบ้านที่รอบข้างที่รู้จักในอำเภอลังสวนน่ะ
อืม
เขาห้าพอฆ่าแม่ทุกคนพอคนอำพรางคดีที่ว่าพาแม่ไปฟัง
อืม
ถ้าน้องไม่บอกความจริงพอก็ยังอยู่แบบนั้นถ้าพอออกมา
อืม
พอจะทำงานตรงไหน
อืม
แล้วคนอื่นเขาจะรับพอทำงานไหม
อืม
นั่นน้องก็เลยยอมเปิดฝาขึ้นมา
อืมหมาพื้อบ้างเนาะ
ครับ
พูดดังๆเลยเนาะ
ครับผม
เออ
ความหมายคือว่าไม่ใช่เพื่อนะ
ครับ
ในเรื่องมันมาถึงนี่แล้วเราอยากให้แรงความจริงกัน
อยากแก้ข้าวให้พอกัน
มันคือก็คือแรงกันเนาะ
เอาในหลาด้วยวันนั้นบอกกลับจะเล่นเกม
ก็คือวันนั้นไปมาจากเล่นเกมใช่ไหมครับก็คือพอมาจะทำงานกันทีนี้ ก็คือพอน่าจะรอผมนะว่าแม่ตายแล้วในป้าอะไรพวกเนี้ย ครับผมก็คือผมให้ผมมาช่วยไง ก็คือน่าจะรอว่าบอกน้องแม่ตายแล้วนะอะไรพวกเนี้ยก็คือให้มาช่วย
ครับ
ทำกันเนี้ย
แต่ตอนนั้นที่น้องเห็นคือแม่รอยชักดิ้นชักงอ
ผมมา
ครับก็คือตรงที่ใต้อะมันเตี้ยนมาแล้ว
นั่นก็มี อุจจาระไหลนั่นน้ำลายนี่เป็นขาบ
ครับ
อืม